In a world completely covered by water exists only a tiny, a small, a itty bitty piece of land, also known as island. In this little island, there's a huge tree with magic doors that can take you to unimaginable worlds. That's right, unimaginable. Oh, what a fancy word. Unimaginable. That wasn't on my script. Where was I? Let me see. Oh, okay. And this is the home of the Kukoos.
โอเคมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Kukoos Lost Pet จะมีตัว S ทำไม ใน part น่าจะมี part เดียว เพราะว่ามันเป็น demo คือผมเห็นเกมนี้จากเขาเรียกว่าอะไรอะโตเกียวเขาเรียกว่าอะไรนะโตเกียวเฟสใน Steam อ่ะก็เลยแบบลองโหลด demo มาดูเห็นมันดูน่าเล่นดี ส่วน intro เมื่อกี้มันก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับว่าในแบบในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยน้ำมีเกาะเกาะหนึ่งที่มีประตูพิเศษ ซึ่งไอประตูนี้เนี่ยมันจะมีแบบเหมือนแบบอะไรนะ ตัวที่นำไปสู่อะไร unimagination แบบประมาณว่าแบบ เออ ช่างมันเข้าไปเริ่มเกมกันดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันเกมเนี้ยแต่พอตอนนี้ผมกดแล้วมันค้างไปเลยอ่ะ อาจจะเป็นบั๊กของ demo หรือเปล่า ไม่แน่ใจ โอเค เข้าได้แล้ว Chapter 1 Happy Pet Day สุขสันต์วันสัตว์เลี้ยง <laughs> มันก็ดู สวัสดี
Hello, Kukoos!
เหล่าคูคู
Welcome to this year's Pet Day!
ยินดีต้อนรับ
Our celebration and traditional contest
สู่การเฉลิมฉลอง อ่าน ไม่ทันเว้ย
that will reveal the most amazing pet in the whole tree.
ขึ้นซับแทนแล้ว กัน
We just love our pets, don't we? Those cute little furry creatures. What is this noise? Who could this mysterious rider be?
ไรเดอร์ปริศนานี่คือใครกันนะ แว้นซะด้วย โอ้โห ตีลังกาหลายตลบเพื่อกระโดดลงมา
Okay, I swear that was fully improvised.
เพื่อ อ้าวยังจะตีลากาอีกตลบ เช็คเคอ้าวแล้วมอไซค์พี่ก็ระเบิดไปเลยเนี่ยนะ
Ha! I knew it was my grandma.
<laughs> ฉันรู้จักนั่นย่าฉันเองอ่ะ โอ้
The grandmother to all the Kukoos, Grandma!
คุณย่า คุณย่าของครูคู่สุด ตัวนะแก้นมา
Brought to you by Cuckoo Man, because you deserve a little respect.
เริ่มเกมได้ปัง โอเค อ๋อ ก็คือเริ่มเกมมาเราจะให้ทรีจะให้เราเล่นเลือกคีน่ากับเคสองตัว คีน่าอ่านว่าคีน่าใช่ไหม K I คิคิอะไรโอเค อยากจะเล่นตัวไหนก็เล่นตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เขาอาจจะให้เราเล่นสองตัว หนึ่ง คืออะไรอะ control โอ้โห เกมนี้ใช้จอยสติ๊กเล่น ผมไม่ได้ต่อจอยด้วย แต่ไม่เป็นไรใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดแล้วกัน spacebar นี่แหละมันเป็น X X X shift และทุกคน X X คือตัวไหน X dash เดี๋ยวนะ เฮ้ย ไม่กด P ไหน dash ของเองวะเนี่ย ไม่เห็น dash สักตัว โอ้โห ก็มีแค่กระโดดเฉยๆเปล่าวะเนี่ยอ๋อไป <laughs> ผมก็ต่อจอยตั้งนานสรุปไม่ต้อง Jump and dash Press A then X เอาละ อ๋อ นี่ไง ผมรู้แล้ว Space bar กระโดด F dash กระโดด dash โอเค ทีนี้ก็ dash ไป dash ไป dash ไป อุ้ย เกือบ โอเค ปั๊บ checkpoint เอ้า ตก โอ้โห เกมง่ายๆ นี่ผมตกตายได้ไงเนี่ย โอเค ไปเร็วๆเลย ด่วนๆ เฮ้ย ผมไม่ได้ห่วงเก็บเหรียญเท่าไหร่อ่ะ มันสำคัญไหมอ่ะ มันบอกว่าต้องใช้ RB เพื่อที่จะแบบกระโดดหลายๆครั้ง เอาละ RB ปุ่มไหนละทีเนี้ย ผมว่าผมต้องใช้เวลางมการหาปุ่มแน่เลย เพราะว่าดูดิ คือมันผมเลื่อนไปตรง control ไม่ได้นะเนี่ย คือเหมือนแบบ มันยังเป็น demo อยู่อะ โอ้โห แล้วคือเองเอามาลง steam แต่เองไม่ เองทำให้ใช้จอยเล่นเนี่ยนะ เหลือจะเชื่อ อ่ะ มาแล้ว อ้าว อยู่ๆก็กระโดดได้เฉย งง ปั๊บ อ๋อ คือเราต้องมีปีกก่อน แล้วถึงจะกระโดดได้หลายครั้ง น่าจะเป็นบั๊กแหละ เฮ้ ผ่าน อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม demo น่าจะมีแค่นี้แหละ
Oh no, he is disqualified.
Oh, Petra, thank you so much for the help.
Move, move.
หลบหน่อย หลบหน่อย
Let me see here.
ไหนดูหน่อยสิ
Behold, Kukoos, the great king of the sea, the sultan of the reefs,
ทำไมอะ ราชา
the potent pope of the profound pits, the plankton's Kazaa, the one who rules with beautiful, chiseled, and sometimes hurtful iron tentacles over 99.76% and some change of this planet.
บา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 
Pretty much everything except for the small and insignificant piece of land. Party Kukoos, make way for the great Cooktopus and his bad frog!
โอ้โห โอ้โห โกง โอ้โห โกง
That was awesome! How can he be so fast?
โกงจัดจัด
Senor, reveal to us your secret.
Now!
His frog is wearing Cuckoo Man Pet Collar. With Cuckoo Man Pet Collar, your pet too can do unimaginable things.
I want one! Give me two! I've got two pets!
Got it!
ทำไมอ่ะ เอามาทำอะไรอ่ะ
Hey, hey.
ระเบิดไปเนี่ย F dash โอเค ไปทางนี้ อ้าว กบพัง อ้าว อ้าวอ้าวอ้าวสัตว์เลี้ยงทุกตัวกำลังเป็นบ้ากำลังแตกตื่นตระหนก อ้าวมันกินราชากับราชินีไปเนี่ย อ้าวพังหมดเลย
Oh no!
มา โอ้รอบนี้บอกเลยไม่ได้กิน มา มา มาดิ step dance รู้จักเปล่า อ้าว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 สะดุดเมื่อกี้สะดุดขาตัวเองล้มอ้าวแล้วทำไมไม่เก็บหัวใจ ถามจริงๆเหอะ หลบได้หนึ่ง step เอ้าจะหลบไงวะเนี่ย โอ้ยรอดรอดรอด เอางงด้วยมีการเกาหัว อ้าวนี่มันคุณย่านี่
Grandma!
You wanted your pets to obey at any cost, and now they do, but not to you, to that terrible frog. Because of those colors, they invaded many doors and unleashed chaos onto entire worlds.
Oh.
Your pet must be lost inside one of those doors.
Oh.
Because of your recklessness, almost every pet is possessed. You need to go to those worlds to destroy the Cuckoo Man colors and rescue the pets. But that won't be an easy task because the doors are being guarded by an army of lunatics.
Mm-hmm.
You will have to use a friendly door to get there.
Friendly door? Huh?
This potion is made with friendly plants.
Hmm?
Drink it and you will see it. A friendly door will appear. I made this with my last batch. And if you find more friendly plants, bring them to me. They might be useful.
Oh.
มาสิเพื่อนฉันจะพาเธอไปสู่โลกใหม่ ประตูมันบอกมาแบบเนี้ย <laughs> คุณย่ามันก็เหมือนประมาณว่าให้เราเข้าไปในโลกต่างมิติเพื่อไปช่วย สัตว์เลี้ยงของเราอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ให้เราดื่มแบบ friendly อะไรสักอย่างอ่ะ
It worked!
นั่นแหละ
Who would have thunk it?
เพื่อที่จะได้มองเห็นพวกประตูอะไรพวกนี้ Chapter 1 Delight to meet you อ๋อ เป็นการโชว์ด่านประตูวาร์ปซะด้วย โดด ปั๊บ อ๋อโหมีเงินซ่อน แต่ผมไม่รู้ว่าเงินเกมนี้มันเอาไปทำอะไรได้อะ อ๋อตก อันนี้เขาบอกว่าให้จัมป์หรือแดช ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เราก็ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ checkpoint เราสามารถกระโดดใส่ตัวนี้ได้ไหม หรือว่าเรา dash ใส่ได้ปะ อ๋อ เรา dash ได้ แต่ว่าเราเหมือนแบบจะเสียเลือดมั้ง ถ้าเรากระโดดใส่เราจะไม่เสียเลือด อ้าว <laughs> มัวแต่ฆ่า โอเค ตั้งใจเล่นหน่อย ผมจะเล่นดีๆละ จะไม่สนใจในการฆ่ามันละ ใส่เลือดนักฆ่าของผมมันล่ำลอง อ้าว รอดได้ยังไง มาสิ เมื่อกี้แกมาพูดอะไรไม่รู้อะ ไม่ได้อ่าน เราต้องไปทางไหนเอ่ย Stony Sleep Like a Rock and Die อ๋อ ก็คือไอตัวเนี้ยมันชื่อว่า Stony ดูเหมือนไอเจ้า Stony เนี่ยมันจะหลับ เหมือนก้อนหินนะ ถ้าอยู่ในที่มืด แล้วถ้ามันไม่อยู่ในที่มืดอะ แล้วเราดับไฟได้ปะ ช่างมันแล้วกัน ไปเลยแล้วกัน อย่าไปสงสัยเยอะ เดี๋ยวเราจะตายและเสียเวลาเปล่าๆ ปั๊บ เอ้า เดินตก บังคับยากจังวะฮะ ขอ W A S D ได้ไหม ที่มันต้องใช้ลูกศรขวาทุกคนแล้วก็ ต้องกด spacebar กับ F อะตัว F เพื่อ dash อะ เฮ้ย เจออะไรอะ โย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  อ๋อดูเจ้า Friendly Plant ดูเจ้า พืช Friendly ดูเจ้า Friendly Plant แกมาบอกว่าฉันจะต้อง เก็บมัน แล้วผมจะโดดทำไมเนี่ย เอาใหม่เราไปเก็บไอ้เจ้า Friendly Plant กันดีกว่า เอ้ย เกือบ อ่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็อยู่เฉยๆนะ อย่าหาโดดนะ โอ้ สบาย แค่เนี้ย นี่ถ้าเป็น WASD จะสบายมากเลย คืออะไรหิ่งห้อย มันจะตกใช่ไหม นะ ก็เดาไว้อยู่แล้วแหละ ก็จุกไปหนึ่งสเต็ปสิครับ รออะไรอ่ะ เอ๊ะ อัน Friendly Plant เหรอ โอเคต้องตามแสงไป อุ้ยเกือบ นี่แหละ เด้งดึงเหรอ อ๋อ โอเค อ้าวตะโดนเฉย ปึ๊บ โดด โดด โจ๊ก เอ๊ะ เด้ง เกือบ เก็บ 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 โอเค checkpoint มาลงตรงนี้ ไปไหนต่อ มาตรงนี้ โอ้ย บังคับ collect all stony ให้จัดการ stony เหรอ ได้ดี ไม่ยากหรอก ก็แค่วิ่งตามหลัง แต่มองไม่เห็น อ้าว นี่ผมโง่เดินไปชนได้ยังไงเนี่ย นี่ก็แค่เดิน ขอเก็บเลือดก่อน ได้ไหม โอเค มานี่มะไล่ปลึ๊บ <laughs> RT โอ้โห นี่ผมต้องงมปุ่มอีกแล้วเหรอเนี่ย J เหรอ J ใช่ไหม มาตรงกลางหรือเปล่า ไม่ใช่ ต้องมาตรงนี้ J อ๋อ ปุ่ม H แล้วก็อันนี้หมุน ไม่ อันนี้หมุนข้างล่าง โอ้ puzzle ง่ายๆ เด็กประถม ตรงกลางแล้วเกิดอะไรขึ้น โอเค กุญแจหรือเปล่า ไม่ได้กุญแจ ผมนึกว่า demo จะสั้นนะเนี่ย เอ้าผมเก็บไอ้ต้นไม้ได้2ต้นเองเหรอ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเจ้า ตัวนี้ชื่ออะไรนะ คีน่าเหรอ ก็เหลือเจ้าตัวเค เดี๋ยวผมไปลองเล่นดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าด่านมันเหมือนกันกับ คีน่าผมก็จะไม่ทำเป็น part 2แล้วกัน น่าจะมีแค่ part เดียวนี่แหละ ก็เอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้าแล้วกัน กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย